nft ไม่ได้อยู่แค่ในโลกศิลปะดิจิทัลเท่านั้น วงการอื่นๆก็ยังมีใช้อีกเพียบ แถมยังช่วยในการทำการตลาดได้ด้วยนะ ทำยังไงต้องดู สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ในตอนที่แล้วเอิ้นได้พาทุกคนไปทำความรู้จักกับ nft รวมไปถึงวิธีในการที่จะสร้าง nft ขึ้นมาได้ แต่ว่า nft ไม่ใช่เป็นแค่ช่องทางในการหารายได้ หรือว่าเป็นช่องทางในการขายงานศิลปะเท่านั้นนะคะ nft ยังถูกนำมาใช้ในวงการอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงการเพลง วงการกีฬา Metaverse วงการแฟชั่น หรือแม้แต่การตลาด อย่างเช่น เอ็น บี เอ ก็นำไฮไลท์ช็อตสำคัญสำคัญมาทำเป็น nft ให้กับแฟนๆ ซื้อเก็บไว้สะสมค่ะ โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า nft Top Shot หรืออย่างในประเทศไทยก็มีนักมวยชื่อดังอย่างบัวขาวที่ออก nft ออกมาเหมือนกัน และถ้าคุณผู้ชมแต่งเพลงแล้วอยากจะนำขึ้นไปขายในรูปแบบของ nft บ้างก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ส่วนวงการเกมก็เป็นอีกวงการที่ nft เข้ามามีบทบาทอย่างมาก มีทั้ง GameFi ที่เป็นเกมแบบ Play to Earn ที่เราต้องซื้อตัวละครหรือว่าไอเทมที่เป็น nft เพื่อเข้าเล่นเกม แล้วจะได้รางวัล ซึ่งก็จะเป็นโทเค็นของเกมนั้นๆ อย่างเช่นเกม Axie Infinity หรือบางเกมที่เล่นแบบปกติไม่ได้เป็นเกม Play to Earn โดยตรง แต่เราสามารถเอาตัวละครหรือว่าไอเทมในเกมมิ้นเป็น nft หรือว่าการนำไปทำเป็น nft นั่นเองค่ะ เพื่อวางขายในตลาดได้ อย่างเช่นเกมนี้ ส่วน Metaverse ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้ nft ก็มาเป็นส่วนสำคัญของเกมนะคะ อย่าง Sandbox ที่เป็น Metaverse ระดับต้นๆ ก็มี nft อยู่ สาม ส่วน ได้แก่ ที่ดิน ไอเทมในเกม และ Character ที่ดินในเกมจะเป็น nft เราสามารถเข้าไปซื้อที่ในเกมตอนที่เปิดขาย หรือจะซื้อที่ตลาดกลางอย่าง OpenSea ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาที่นั้นไปสร้างเกม สร้างเมือง หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการ ซึ่งก็มีหลายแบรนด์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Atari Ubisoft Binance เข้าไปจับจองที่แล้วเหมือนกันนะคะ คราวนี้พอมีที่ดินแล้วจะสร้างเมืองได้ เราก็ต้องมีบ้าน มีรถ มีต้นไม้ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีสิ่งของอีกมากมายใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะก็คือ nft ส่วนที่สอง ก็คือไอเทมในเกมนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเราจะพัฒนาขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แต่ถ้ายากไปหรือว่าเยอะไป เขาก็มีตลาดในการซื้อขายเช่นกันค่ะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่รูปแบบธรรมดาธรรมดาไปจนถึงไอเทมพิเศษ และในทางกลับกัน ถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้วเราก็สามารถนำไปขายได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ไอเทมทั่วไปแบบที่จะไม่มีจุดตรงมุมบนขวา อันนี้คือแบบธรรมดาธรรมดา ส่วนอันเนี้ยไอเทมพิเศษ มีจุดตรงมุมขวา ยิ่งเยอะยิ่งดีและยิ่งแพง และส่วนสุดท้าย character ทั้งอวตารและ เอ็น พี ซี ในเกม อันนี้ก็เหมือนไอเทมเลยนะคะ เราจะทำเองก็ได้ ซื้อก็ได้ หรือขายก็ได้เหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ว่า NFT เข้าไปอยู่ในเกมเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดแค่เกมเดียวนะเนี่ย ส่วนวงการต่อมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือวงการแฟชั่นค่ะ ก็มีหลายแบรนด์นะคะที่กระโดดเข้าไปสู่วงการ NFT แล้ว อย่างเช่น แบรนด์สุดหรูชื่อดังระดับโลก หลุยส์วิกตอง ที่ฉลอง สองร้อย ปีด้วยการออกเกมใหม่มาให้แฟนๆ ได้เล่น เพื่อสะสมโปสการ์ดสำหรับเอาไปแลก NFT เป็นของรางวัลในเกมค่ะ หรือแบรนด์เนมชื่อดังอย่าง Dolce and Gabbana ที่ออกผลิตภัณฑ์ NFT ที่คุณผู้ชมสามารถเอา NFT นี้ให้ทางร้านตัดเสื้อผ้าออกมาให้แบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับดึง NFT สู่โลกจริง ยังไม่พอนะคะ ยังได้โอกาสเข้าร่วม Exclusive Event ที่อิตาลีได้ด้วย ส่วน Adidas ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ออก NFT ค่ะ แต่ใช้วิธีไปร่วมกันหรือที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าไป collab กันกับ สาม ศิลปิน NFT ชื่อดังของโลก หนึ่งในนั้นก็คือ Bored Ape พวกเขาร่วมกันออก Collection NFT ที่ชื่อว่า Into the Metaverse ซึ่งก็จะได้ทั้งงาน NFT แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Adidas ของจริงด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า NFT ไม่ได้ถูกใช้แค่สร้างงานศิลปะแล้วขายเท่านั้น ยังถูกนำมาใช้ในด้านการตลาดด้วย อย่างเช่นบางแบรนด์ดูแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ NFT เลย แต่เขาก็นำ NFT มาใช้เพื่อการโปรโมทค่ะ อย่างแบรนด์ของไทยที่เข้าสู่โลกของ NFT ก็มี Lotus ที่ออก My Lotus NFT ให้เก็บสะสม และนอกจากนี้ก็ยังมีไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่เปิดจองสแตมป์ในรูปแบบ NFT ที่ชื่อว่า Crypto Stamp ให้กับนักสะสมได้สะสม NFT ลายน่ารักน่ารักกันอีกด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า NFT นั้นเป็นของจริง ไม่ใช่จ่ายเงินซื้อไปแล้ว แล้วก็ได้รูปที่ไป search หาเอาใน Google ก็ได้ เรารู้ได้ก็เพราะ NFT ทำงานบนบล็อกเชนยังไงล่ะคะ ก็เหมือนคริปโตเคอเรนซีอื่น ๆ ที่ธุรกรรมไม่สามารถแก้ไขได้ และตรวจสอบย้อนกลับไปจนถึงครั้งแรกที่ NFT ถูกสร้างได้ทำให้เรารู้ว่า NFT ชิ้นนั้น ๆ ถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ และผ่านการซื้อขายมาแล้วยังไงบ้าง ก็เหมือนกับโฉนดที่ดินล่ะค่ะ ที่บนนั้นจะระบุใช่ไหมคะว่าที่แปลงนี้ใครเคยเป็นเจ้าของบ้าง เปลี่ยนเจ้าของมาแล้วกี่คน เพียงแต่ NFT ทำงานแบบ Decentralized ไม่ต้องมีคนกลางมาคอยกำกับดูแล อย่างเช่นภาพลิงขี้เบื่อ Bored Ape ภาพนี้ที่อยู่บน OpenSea Platform สำหรับซื้อขาย NFT อันนี้นะคะ พอเลื่อนลงมาตรง Item Activity เราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าภาพถูกสร้างขึ้นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีการซื้อขายและโอนเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆ จนมาถึงครั้งล่าสุดที่ซื้อขายก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ให้กับ Account ที่ชื่อว่า Slim Bones จะเห็นว่าทุกการซื้อขายหรือการโอนต่อ เราก็สามารถตรวจสอบธุรกรรมได้บนเครือข่าย Ethereum นะคะ นี่ขนาดเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรูปนั้นเลย แค่เข้ามาดูเฉยๆ ก็ยังสามารถเห็นได้ขนาดนี้ แปลว่าใครๆ ก็ตรวจสอบได้ค่ะ เขาถึงได้บอกว่า NFT อยู่บนบล็อกเชนและเป็นสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ และถ้ามีใครมาขายงานศิลปะที่บอกว่าเป็น NFT ให้กับคุณผู้ชม แต่ไม่สามารถดูได้แบบที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าเชื่อนะคะ นั่นอาจจะเป็นของปลอมค่ะ และที่เราพูดกันในวันนี้คุณผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะคะว่า NFT ไม่ได้แค่เอามาทำเป็นงานศิลปะแล้วก็ขายเท่านั้น ยังสามารถมาช่วยในการทำธุรกิจแล้วก็ทางการตลาดได้ด้วย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ